โอเค พูดแค่เปิดเปิดได้นะคะ เปิดเปิดวัน
อ่ะค่ะเริ่มนะคะ
ครับผม มันได้ยินไหมหรือมันเตี้ยเกินไป
ได้ยินได้ได้ได้ยินอยู่ <laughs> ได้ยินค่ะอ่ะอ่ะกับการมาร่วมงาน Praew Talk วันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็สวัสดีครับ ก็รู้สึกดีมากเลยอะครับ เราได้มาเจอเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์ คือเราก็อยากใช้ทุกโอกาสถ่ายทอดเรื่องราวที่ที่มันจำเป็นที่ต้องทราบนะครับ
ก็ถือว่าแฟนๆก็คือมาให้กำลังใจแล้วก็พร้อมสนับสนุนเลยวันนี้
ครับผมรู้สึกโชคดีมากครับ <laughs> รู้สึกอายมากครับ
ต้องถามก่อนว่าคุณทรายคิดว่าแบบว่าการแบบว่าการปรากฏตัวของเราหรือการแบบว่าแบบทัศนคติของเราอะไรเงี้ยมันช่วยเปลี่ยนสังคมยังไงบ้าง
ทรายคิดว่าทรายนำเส้นทางทุกอย่างในชีวิตด้วยการทำนะครับ แล้วทรายคิดว่านี่คือสิ่งที่ทรายเป็นตัวอย่างก็คือการทำด้วยใจ แล้วทรายก็คงทำแบบนี้ต่อครับอ่านี่คือสิ่งที่ทรายทำแล้วอยากส่งต่อให้คนทุกคนแล้วก็รุ่นต่อไปเรื่องอนุรักษ์คือคุณไม่ต้องการอุปกรณ์มาก คุณไม่ต้องการเงิน คุณไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อน แค่ต้องการมือแล้วก็ใจครับทำเถอะ เพราะว่าโลกใบนี้มันคือสิทธิของคุณที่จะปกป้องเลยทุกคนสมควรทำครับ
คิดว่าแบบว่าเวลาแบบเราออกมาแบบสู่แบบสังคมอะไรเงี้ยมันส่งแรงกระแทกของเรื่องแบบเนี้ยยังไงบ้าง
ทรายไม่ได้ทรายไม่ได้เอ่อทรายไม่ได้ทราบมากนะว่าผลกระทบที่คนได้รับจากทรายมันเป็นยังไงจนกว่าวันก่อนทรายไปที่โรงเรียนเด็กเด็กน่าจะมห้ามหกทรายให้เขาแสดงอ่าคลิปเอ้ยให้แสดงการตักเตือนนักท่องเที่ยวว่าเขาถ้าเกิดเขาเจอกรณีแบบทรายอ่ะเขาจะทำยังไง
อ่า
แล้วน้องๆเขาพูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาเห็นในคลิปของทราย รวมไปถึงการพูดว่านี่คือกฎหมายประเทศไทย
อ่า
นี่คือแผ่นดินไทย นี่คือทรัพยากรไทย คุณไม่ให้เกียรติคุณออกไปเลย ตอนเราเห็นแบบนั้นน่ะ เรารู้สึกแบบโคตรภูมิใจอ่ะ ว่ามันมีแนวทางที่ชัดเจน ว่าแบบเออเด็กที่เขาอยากโตมาอาจจะอยากเป็นเจ้าหน้าที่หรือวิธีต่อต้านนักท่องเที่ยวที่ไม่ให้เกียรติเรา
อ่า
หรือตอนนี้เด็กๆเขาก็รู้แล้วว่าทรัพยากรของเราอ่ะมันคือสิทธิของเราที่จะปกป้อง นั่นน่ะคือสิ่งที่ทรายภูมิใจมากที่สุด เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักทรายจากสื่อ แต่เด็กเขารู้จักทรายจาก TikTok อย่างเดียวทรายถามเขาว่าตอนที่เห็นทรายเตือนนักท่องเที่ยวรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าชอบมาก เลยนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจครับ คือตอนนี้เขาก็หวังว่าเราก็จะเป็นตัวอย่างที่คอยให้กำลังใจให้น้องๆทำในสิ่งที่เขากล้าที่จะทำครับ
เรียกว่าแบบเหมือนก่อนหน้านี้คนไทยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าพูดไม่กล้าไม่ค่อยกล้าสอนต่างชาติหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แต่ทรายไม่ได้เป็นสายอวยต่างชาติครับ เพราะว่าทรายเป็นสายรักประเทศไทยครับ
อ่า
มันคือแผ่นดินของเรา มันคือบ้านของทราย มันทรายไม่มีวันปล่อยให้ใครมาบอกทรายหรอกว่าทรายจะทำหรือทำอะไรไม่ได้
ก็เรียกว่าคลิปนั้นก็คือแบบสร้างแบบผลกระทบอยู่เหมือนกันนะคือเหมือนแบบเด็กๆหลายๆคนก็มองเราเป็นฮีโร่ที่จะพร้อมทำตาม
คือ กว่าทรายเองอ่ะจะคัดกรองประสบการณ์ เพื่อจะรู้ว่าวิธีพูดที่ถูกต้องมันยังไง วิธีการใช้กฎหมายมันมันมันต้องพูดยังไงทรายก็ต้องไกล่เกลี่ยมา แต่สิ่งที่ทรายนำเสนอใน TikTok อันนั้นอ่ะ เราทำให้คนเห็นว่า โอเค ย่อยเราเราเราคัดเส้นทางให้เขาเห็นเลยว่าโอเค
อ่า
จะพูดก็พูดแบบนี้ได้อะไรแบบนั้น
ด้วยด้วยความที่แบบเหมือนแบบคนไทยอาจจะแบบว่าเป็นห่วงเรื่องภาษาหรือเปล่าแบบไม่กล้าสื่อสารที่จะแบบเหมือนแบบบอกให้ใครทำอะไรอะไรเงี้ยต่างชาติอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้เรามีกลยุทธ์ตั้งเยอะ จะใช้โทรศัพท์บอกก็ได้ จริง ๆ คนใบ้ก็สามารถเตือนตักเตือนนักท่องเที่ยวได้ด้วยการเอาตัวเองไปยืน
อ่า
คอนเซ็ปต์พวกนี้ทุกคนทำได้หมดครับ มันไม่มีขอบเขตเลย
อันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดอะค่ะหลังจากนี้ไปคืออะไรบ้าง
ทรายคิดว่ามันเปลี่ยนแล้วครับ เราแค่แค่ต้องเป็นต่อครับ
อ่ามันต้องมันต้องมีความแบบเขาเรียกอะไรนะออกส่งออกแรงแค่ไหนที่ทุกคนจะแบบลุกฮือขึ้นมาในในมุมมองของตรงนี้ไหมคะ
ทรายคิดว่ามันแค่เกี่ยวกับตัวอย่างครับ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วทุกคนแค่ต้องการตัวอย่างที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำได้
อ่า
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องอื่นมันไม่สำคัญเลยตอนนี้ครับ
ก็ก็เรียกว่าน่าจะต้องมีแบบใครๆหลายๆคนลุกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้แบบเด็กๆทำตาม
ใช่ครับแล้วทุกคนก็จะมี way ของเขาที่แตกต่างกันทรายชอบปะทะทรายก็จะปะทะ บางคนเขาชอบคิดนวัตกรรมเขาก็จะทำแบบนั้นสำคัญคือเริ่มทำ
อ่า อ่าเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโครงการ
ใช่ครับทรายเปิดมูลนิธิแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีงานพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ทรายหวังว่ามันจะเป็นงานที่คุ้มกับเวลาทุกคน เพราะทรายก็ใส่ใจในการเตรียมงานเรื่องนี้นะครับทรายบอกทุกคนแล้วว่าทรายจะรับใช้ชาติ นี่ก็คือสิ่งที่ทรายจะต่อยอดให้ครับ
อย่างเราอ่ะเราเตรียมตัวแล้วแล้วเราอยากให้แบบว่าคนที่มาวันนั้นต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมกล้องครับ ไม่เตรียมใจครับทรายคิดว่าทุกโอกาสที่เราได้รวมตัวกันมันเป็นโอกาสที่ดี เพราะเราได้พูดถึงเรื่องที่มันสำคัญ แต่ทรายคิดว่าวันที่ยี่สิบห้าน่าจะเป็นวันงานที่ทรายหวังว่ามันมันทำให้ตัวทรายกับคุณตาทรายภูมิใจครับ
นอกจากคุณทรายแล้ววันนั้นจะมีใครมาร่วมด้วยไหมคะ spoil ได้บ้าง
ยัง spoil ไม่ได้
ใกล้ตัวเปล่า
บอกได้แค่ยี่สิบห้า สิงหาเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ่าแต่มีคนใกล้ตัวไหมมีคนใกล้ตัวไหมที่จะมาร่วมในงานนั้น
ไม่ยังยังบอกอะไรไม่ได้เลยครับ
กันชวนเลยค่ะชวนทุกคนเลยค่ะ
<laughs> ก็ชวนทุกคนมาสนับสนุนทรายกับมูลนิธิของทรายนะครับ
แล้วก็แบบว่าอยากให้แบบว่าคุณทรายแบบฝากให้แบบว่าทุกคนช่วยกันในเรื่องที่แบบเราพยายามผลักดันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่ทราย mention นะครับ เริ่มด้วยสิ่งเล็กๆ เริ่มด้วยตัวเองมันมันมันไม่สำคัญว่าคุณคิดว่าคุณอยู่หน้าทะเลหรือหลังทะเล อย่าคิดว่าคุณต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายในการอนุรักษ์ทำไปเลยครับ มันไม่มีใครหรือคำวิจารณ์ใด ๆ ที่มีสิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราทำชีวิตของเรามันคือของเรา คนที่เขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำก็ ไปหาจิตวิทยาครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะ ขอฝาก Praew Talk หน่อยเพราะว่ามีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วย
ก็ฝากทุกคนมาฟัง Praew Talk ต่อนะครับ มันจะมี เอ่อตัวละครตื่นเต้นมาคุยแล้วก็ให้ความบันเทิงให้กับทุกคนในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert ค่ะ